เมื่อสาวน้อยวัยใส ได้พบกับหนุ่มใหญ่ที่มีฐานะร่ำรวย ในห้วงอารมณ์ที่อ่อนไหวทั้งคู่ไม่อาจหักห้ามใจ ต่อแรงปรารถนาที่มีต่อกันได้ แต่ด้วยฐานะและเชื้อชาติที่ต่างกัน จึงกลายเป็นกำแพงสูงที่ยากจะสามารถข้ามพ้น แล้วในท้ายที่สุดความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะจบลงเช่นไร หนังเปิดตัวที่ประเทศเวียดนามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ณ ริมแม่น้ำโขง ขณะที่นางเอกกำลังจะนั่งเรือข้ามฟากจากชนบทเพื่อไปเรียนหนังสือที่เมืองไซ่ง่อน ก็ได้มีรถหรูคันหนึ่งขับขึ้นมาบนเรือข้ามฟาก พระเอกได้แอบมองนางเอกอยู่ภายในรถ แล้วเขาก็เดินเข้ามาทักทายพูดคุย แล้วบอกว่าเธอนั้นสวยมากๆ นางเอกก็เลยถามว่าเขาเป็นใคร จนได้รู้ว่าพระเอกเป็นคนจีนที่มีฐานะ และเพิ่งเรียนจบด้านธุรกิจกลับมาจากปารีส หลังจากที่ได้พูดคุยกันสักระยะ พระเอกก็อาสาไปส่งเธอที่โรงเรียนมัธยมไซงอน โดยระหว่างที่อยู่บนรถ พระเอกก็พยายามพูดคุยกับเธอตลอด จนได้รู้ว่าเธออาศัยอยู่ที่หอพักติดกับโรงเรียน แล้วเขาก็ถามว่าเธออายุเท่าไหร่ ซึ่งนางเอกก็โกหกว่าเธออายุ สิบเจ็ด ปี ทั้งที่จริงๆแล้วเธออายุเพียงแค่ สิบห้า เท่านั้น ส่วนพระเอกก็บอกว่าเขาอายุ สามสิบสอง จากนั้นมือของพระเอกก็เริ่มไหลไปเรื่อยเลยค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมหน้านางเอกฟินๆได้ขนาดนั้น เมื่อมาถึงโรงเรียนนางเอกก็กล่าวลาและเดินจากไป ในเช้าวันต่อมา ขณะที่นางเอกกำลังเดินจะพักเที่ยง ก็ได้เห็นรถหรูคันสีดำเมื่อวานอีกครั้ง พระเอกได้แต่เฝ้ามองเธออยู่ในรถ เธอจึงได้เดินเข้ามาแล้วจูบไปที่กระจกเบาๆ แล้วเธอก็วิ่งเข้าโรงเรียนไป เย็นวันนั้นหลังเลิกเรียน นางเอกก็พยายามมองหารถสีดำคันเดิม แต่ก็ไม่พบ ในช่วงบ่ายวันหนึ่ง พระเอกก็ได้มาจอดรอนางเอกที่เดิม แล้วเธอก็เดินมาหาเขาที่รถ ทั้งคู่นั่งรถออกไปด้วยกันโดยไม่ได้พูดจากันสักคำ พระเอกพานางเอกมาที่ห้องห้องหนึ่ง เขาบอกเธอว่าห้องนี้เรียกว่าห้องชายโสด เป็นห้องที่พวกผู้ชายมีฐานะมักพานางบำเรอมานอน เธอก็เลยถามเขาว่ามีนางบำเรอเยอะหรือเปล่า แต่เขาก็ไม่ได้ตอบ แล้วถามกลับว่าเคยมาห้องแบบนี้กับใครบ้างหรือเปล่า ซึ่งนางเอกก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้มา พระเอกเลยพูดว่าเขากลัวว่าจะตกหลุมรักนางเอก แล้วชวนเธอออกไปจากที่นั่น แต่ว่าเธอนั้นต้องการจะอยู่ที่นี่ต่อ พร้อมกับขอให้เขาทำกับเธอเหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆ หลังจากนั้นฉากแอคชั่นสุดตระการตาก็ได้เริ่มขึ้น ซึ่งถ้าอยากดูฉากเต็มก็ต้องไปรับชมในหนังตัวเต็ม เมื่อสงครามจบนางเอกก็เล่าให้เขาฟังว่าเธอฝันอยากจะเป็นนักเขียน แต่แม่ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยและบอกว่าฐานะทางบ้านของเธอนั้นแย่มากๆ เนื่องจากพี่ชายคนโตติดฝิ่นอย่างหนัก เขามักจะแอบขโมยเงินของแม่อยู่เสมอ พระเอกถึงได้ถามเธอว่าที่มากับเขาเพราะว่าเรื่องเงินหรือเปล่า ซึ่งนางเอกก็บอกว่าไม่ใช่ เธอบอกว่าเธอชอบทุกอย่างที่เป็นเขารวมถึงเงินที่เขามีด้วย เอ๊ยยังไงกันแน่ แล้วทั้งคู่ก็ไปนั่งทานอาหารชดเชยพลังงานที่สูญเสียไป เป็นครั้งแรกที่นางเอกได้ทานอาหารที่ดีขนาดนี้ แล้วเธอก็บอกว่าถ้าที่บ้านรู้ต้องเอาพระเอกตายแน่ๆ หลังจากนั้นเธอก็ถามว่าจริงหรือเปล่า เมื่อผู้หญิงเสียตัวแล้วจะไม่สามารถหาผู้ชายแต่งงานได้อีก พระเอกก็บอกว่าจริง เช่นถ้าเขาอยากจะแต่งงานกับเธอขึ้นมาที่บ้านต้องไม่ยอมแน่ๆ แต่นางเอกกลับมีท่าทีที่ดีใจเพราะเธอเองก็ไม่ชอบประเพณีของคนจีน ในเย็นวันถัดมา คนขับรถของพระเอกก็มารอรับนางเอกที่หน้าโรงเรียน ท่ามกลางสายตาของผู้คนมากมาย แล้วนางเอกก็ได้มาที่ห้องชายโสดอีกครั้ง พอมาถึงทั้งคู่ก็ได้ออดออจะกินแกลบกัน ในมื้อค่ำวันนั้นพระเอกได้เล่าให้นางเอกฟังว่า เขากำลังจะแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเลยถามว่าเขารักผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่า เขาก็บอกว่าไม่เลย เราแต่งงานกันก็เพื่อความมั่งคั่งตามประเพณีจีน จนวันหนึ่งขณะที่แม่ของนางเอกกำลังสอนหนังสือเด็กๆ ก็เห็นรถหรูคันหนึ่งขับเข้ามาในโรงเรียนชนบทแห่งนี้ แม่จึงได้เห็นว่าลูกสาวมีคนขับรถมาส่งถึงบ้าน ในคืนนั้นแม่ถึงได้เข้าไปซักถามนางเอกว่าชายคนที่ขับรถมาส่งเธอเป็นใครกันแน่ นางเอกเลยโกหกว่าแค่เพื่อนคนหนึ่งที่รวยขับรถมาส่งก็เท่านั้น แม่จึงถามต่อว่านางเอกไปนอนที่ไหนมา เพราะที่หอพักส่งจดหมายมาบอกว่าไม่ได้กลับไปนอนที่นั่น นางเอกเลยโกหกว่าเธอไปนอนบ้านเพื่อน แต่แม่ก็ไม่เชื่อ ทำให้นางเอกต้องพาครอบครัวมาทำความรู้จักกับพระเอก ซึ่งดูเหมือนว่าครอบครัวของเธอจะไม่ค่อยชื่นชอบชาวจีนสักเท่าไหร่ โดยระหว่างที่ทานอาหาร พระเอกก็พยายามบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเขา แต่ทุกคนกลับให้ความสนใจกับอาหารเลิศหรูแสนอร่อยมากกว่า เมื่อพระเอกจ่ายเงินค่าอาหาร แม่ก็ถึงกับตาโตขึ้นมาทันที จากนั้นพวกเขาก็ไปดื่มกินเต้นรำกันต่ออย่างสนุกสนาน ในคืนนั้นพระเอกกับนางเอกได้กลับมาที่ห้องชายโสด ทั้งคู่ก็ได้ออดออจะกินแกลบกันเหมือนเช่นเคย แต่ทว่าในครั้งนี้ นางเอกได้ถามพระเอกว่าปกติถ้าเขาไปเที่ยวผู้หญิงจะต้องจ่ายเงินให้เท่าไหร่ เพราะแม่ของเธอต้องการใช้เงิน พระเอกก็เลยเอาเงินให้กับเธอ จากนั้นนางเอกก็เอาเงินมาให้กับแม่ แล้วแม่ก็มาพูดคุยกับผู้ดูแลหอพัก ว่าลูกสาวเป็นเด็กเรียนเก่งที่รักอิสระ ไม่ต้องไปบังคับเรื่องเวลาการเข้าออกของเธอ ซึ่งผู้ดูแลหอพักก็ยินยอม หลังจากนั้นไม่นานที่โรงเรียนนางเอกก็ไม่มีเพื่อนอีกเลย ทุกคนมองว่าเธอเป็นผู้หญิงไม่ดี ที่เป็นหลับนอนกับชาวจีน ในค่ำคืนหนึ่งพระเอกได้บอกกับนางเอกว่าเขาคงทนไม่ได้ ถ้าเกิดต้องกลับไปอยู่ที่ฝรั่งเศส แล้วเขาก็ถอดแหวนเพชรของแม่ให้กับเธอ ในเวลาต่อมาพระเอกก็ได้มาหาพ่อที่บ้าน แล้วบอกพ่อว่าเขารักกับผู้หญิงฝรั่งคนหนึ่ง แต่พ่อก็ไม่ยินยอม เขาต้องการให้พระเอกแต่งงานกับผู้หญิงจีนที่เขาเป็นคนเลือก พระเอกจึงได้มาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้นางเอกฟัง ว่าพ่อไม่ยอมให้เขาแต่งงานกับเธอ ซึ่งเธอก็บอกว่าพ่อของเขาพูดถูก เพราะจริงๆเธอก็ไม่ได้รักพระเอกด้วย แล้วเธอก็ได้เล่าให้เขาฟังว่า ก่อนหน้านี้ครอบครัวของเธอค่อนข้างมีฐานะดี แต่หลังจากที่พ่อเสียชีวิตแม่ก็ถูกคนหลอกเอาเงินไปจนหมด กลางดึกคืนนั้น นางเอกได้ถามพระเอกว่าผู้หญิงที่เขาจะแต่งงานด้วยนั้นสวยหรือเปล่า เขาก็บอกแต่เพียงว่าเธอนั้นรวยมากๆ แล้วพระเอกก็ขอร้องให้นางเอกพูดตามเขา ว่าเหตุผลที่เธออยู่ตรงนี้กับเขา เพราะว่าเธอต้องการเพียงแต่เงินของเขาเท่านั้น พระเอกต้องการปลอบใจตัวเอง ว่านางเอกเป็นเพียงผู้หญิงขายตัว เขานั้นรักนางเอกอย่างมากจริงๆ จนไม่สามารถมีอะไรกับเธอได้ ส่วนพี่ชายคนโตของนางเอกก็ยังคงเกเรไม่เลิก ถึงขั้นลงไม้ลงมือตบตีเธอ แม่จึงต้องตัดใจส่งลูกชายสุดที่รักให้กลับไปอยู่ที่ฝรั่งเศสก่อน ในค่ำคืนหนึ่งนางเอกได้มาหาพระเอกที่ห้อง เขาอยู่ในสภาพหมดอะไรตายอยาก วันๆเอาแต่นอนไม่อยากจะทำอะไร เพราะเขากำลังจะต้องแต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่ได้รัก ส่วนนางเอกก็กำลังจะย้ายกลับไปอยู่ที่ฝรั่งเศส โดยคืนนั้นนางเอกได้ขอพบกับพระเอกเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากที่เขาแต่งงาน เมื่อวันงานมาถึงมีผู้คนมากมายมาร่วมยินดี หนึ่งในนั้นก็มีนางเอกที่มองดูเขาอยู่ข้างหลัง จากนั้นเธอก็กลับมาหาแม่ที่บ้าน ซึ่งแม่ก็ได้กล่าวชื่นชมพระเอกว่าเขาเป็นคนที่ดีมากๆ เขาช่วยใช้หนี้แทนพี่ชายของเธอ และยังเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการเดินทางกลับฝรั่งเศสอีกด้วย ในเวลาต่อมา นางเอกก็มาหาพระเอกที่ห้องชายโสดตามที่สัญญากันเอาไว้ เธอนั่งรอเขาจนมืดค่ำแต่เขาก็ไม่ได้มา และแล้วก็มาถึงวันที่นางเอกจะต้องเดินทางกลับไปฝรั่งเศส ขณะที่เรือกำลังจะออกจากฝั่ง นางเอกก็มองเห็นรถสีดำสุดหรูหราที่คุ้นเคย พระเอกได้มารอส่งเธอขึ้นเรือลำใหญ่กลับไปยังฝรั่งเศส เธอจึงได้ยืนในท่วงท่าที่ทั้งคู่ได้พบกันในครั้งแรก หลังจากที่เรือออกไปสู่กลางทะเลท่ามกลางเสียงดนตรีสุดโรแมนติก เธอก็ได้รู้ถึงหัวใจตัวเองแล้วว่า เธอได้ตกหลุมรักพระเอกโดยที่ไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลย หลายปีผ่านไปนางเอกกลายเป็นนักเขียน พระเอกได้โทรเข้ามาหาเธอ แล้วบอกว่าเขาไม่เคยหยุดรักเธอและจะรักเธอไปจนวันตาย แล้วหนังก็จบลง ขอบคุณนะคะที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวก่อนสวัสดีค่ะ